จากที่ห่างหายจากวิดีโอไปสักพักหนึ่งนะ ก็ตอนนี้แล้วก็กลับมากับการสร้าง หมื่นวิดีโอกันนะ ก็คลิปที่ไม่ได้มาสร้างห้างต่อนะแต่ว่าผมสร้างนี่ต่ออีกหนึ่งเลย ผมมันขอสร้างตรงนี้หน่อยหน่อยก็แล้วกันนะลิ้นผมพันไม่พูดเร็วเกิน โอเค คือผมรู้สึกว่าผมจนมากเลย ไม่มีถั่วมินิอ่ะ มาสร้างไอดีใหม่ไอดีเก่ามันใช้ไม่ได้อ่ะ แล้วก็ โอเค ผมก็จะวางไว้เรื่อยอย่างนี้ก่อนนะ ก็คลิปนี้ก็ ไม่ลืมครับผมก็จะสร้างไปเรื่อยเหมือนเดิมนะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้สร้างในห้างนะ ผมจะไปสร้างถนนด้านนอกกันนะ เพราะว่า ผมอยากรอให้ผมมีถั่วมินิเยอะผมจะซื้อของแปลกๆกว่านะ โอเค ซึ่งด้านนอกห้างนี้ก็ใช่ครับ มันก็คือ ถนนใหญ่นั่นเอง โอเค ผมก็จะวางไปเรื่อยนะ คลิปนี้ก็อาจยาวหน่อยละมั้งนะ ผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากอะสักประมาณ 8-9 นาทีอะแต่ว่า มันก็ยาวดีอะ ผมก็อยากให้คลิปมันยาวๆ อีกจะได้ยังไม่ก็อยากให้คลิปมันสั้นๆ ก็ไม่รู้อะไรของผมนะ ก็ผมก็ก่อสร้างไปอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ก็ช่วงนี้ผมทำคลิป Roblox เยอะหน่อยนะ ช่วงนี้เกิดการที่เป็นกระแสผมก็ทำคลิป Roblox ไป เยอะนะ เยอะเลยอะเยอะของแท้ ตรงนี้ถามว่าเป็นไรทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ที่จอดจักรยานยนต์ก็ <laughs> ที่จอดรถจักรยานยนต์ก็แล้วกัน เล็กๆที่จอด ผมก็สร้างอะไรไม่รู้สร้างไปเรื่อยคือมันยาวแท้ โอเคก็ พรุ่งนี้ก็ลุ้นกันว่าผมจะลงคลิปไหมนะ ก็ ถ้าโชคดีคลิปก็อาจลง ถ้าโชคดีคลิปอาจไม่ลง แต่ผมอาจลงคลิป short ละมั้ง ก็คลิป short มันไม่ได้ใช้เวลาทำนานนะ โอเค ผมจะวางไว้เรื่องอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมวางมาสุดถนนนั้นก่อน โอเค ช่วง ผิดบล็อกผิดบล็อกชิปบล็อกนี้ต่างหาก ก็อีกช่องหนึ่งผมไม่ได้ทำคลิปไปเลย ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องทำละ เพราะว่าเดี๋ยวช่องมันจะเงียบเกินไปนะ สำหรับช่องมินิทูเรียลผม ก็ใครที่อยากดูก็ไปแต่กันได้นะ เอาจริงเขาก็จะโพสต์อยู่ตลอดเวลาแหละ ตรงส่วนตรงนี้ ก็แปะ อิฐหินไป อิฐหินขั้นสูง โอเค ก็ผมทำถนนใช่ไหม ก็ถนน ขอดูแป๊บว่าบล็อก กระเบื้องอีกอันนึงมันราคาเท่าไหร่ อันไหนนะ อันนี้นะอันนี้ดี อันนี้ดีกว่าราคา 270 โอ้ย ชีวิตรันทด โอเค ไม่มีตังค์ซื้อ โอเค ก็จะวางเป็นกระถางดอกไม้ด้านหน้า ห้างนิดนึงอะนะ นี้แล้วกันนะ แปะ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 อ่ะวางเข้าไปปะเอาไว้สุด รู้สึกถังไม้มันเป็น พื้นที่เกะกะ ทางคนเดินมากเลย มันอันใหญ่อะ โอเค แล้วก็วางถึงฝั่งนี้แล้ว โอเค ต่อไปก็มาทำที่จอดมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะทุกคน ผมเป็นคนที่ชอบไล่สีต้องก็ตะวางอย่างนี้ แบะ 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 ไม่ใช่ แบะ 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 มอเตอร์ไซค์ก็คือมอเตอร์ไซค์ ที่จอดแบบลูกดวงมากเลยทุกคน พื้นที่ระดับแออัดขั้น10ก็ต้องวางคอนกรีตไป แล้วก็วางไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ คน กดดูคลิปช็อตผมก็หลักพันนะ ทำไมคลิปยาวมาช่างน้อยโอ้ยถ้อยเหลือเกิน เอาล่ะ ผมควรมีทรงมีเสาอะไรบ้างล่ะผมไม่มีตังค์ในการซื้อไอ้เสาเนี่ย ผมต้องใช้ไอ้เสาเนี่ย เนี่ย รั้วทองแดงสีเทามันราคา 450 ผมไม่มีสตางค์ซื้อ ผมใช้รั้วสีขาวงาช้างนี่ก่อนก็ได้ รู้สึกกระเป๋ากวงโบมากเลยเพราะสร้างไอดีใหม่ ไม่เป็นไร เราก็สร้างไว้ก่อน อ่ะ จึ๊บจึ๊บ ก็ถามหน่อยมีใครเล่นมินิโบอยู่บ้าง ก็ผมก็สร้าง ผมว่าก็คนเล่นมันก็มีอยู่แหละ แต่มันก็น้อยลงจากเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนคนเล่นมันก็เยอะเลยแหละ เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนย้อนไปอดีตการชาติล้านปีที่แล้วนี่คือแบบมินิโบอย่างดังเลยนะ คิดถึงกระแสเมื่อก่อนจังเลย ผมชอบมินิโบ เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อ Minecraft กันเลย ผมก็เล่น Mini World มา นานละ นานมากๆเฮ้ยวันนี้มันวันนี้วันอะไรเนี่ยผมบ่นไปเรื่อยเนี่ย โอเคแล้วก็สร้างนั้นเสร็จแล้วโอเค สรุปไม่ได้สร้างหรอกครับทุกคนมัวแต่สร้างตรงด้านหน้าห้าง ประเสริฐ <laughs> โอเค ผมขอวางโซฟาม้าไปเรื่อยก่อนนะ จะเป็นพื้นที่นั่งให้กับ ผู้มาห้างที่นี่ ถึงแม้มีแมวไม่ทำไมก็ไม่รู้เพราะไม่มีใครมานั่งหรอกมั้ง อาชิบโอเควางแค่นี้แหละ มาฝึกนี่ไหม อ่ะ ก็แบบนี้ไม่ได้เปิดให้เล่นหรอกนะ ผมว่าผมจะสร้างมาเยอะๆก่อนนะค่อยเปิดให้เล่นนะเหมือนกับ Thailand Roleplay นะ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มใหญ่อลังการมโหฬารใหญ่โตอะไรก็ไม่รู้ยาวเฟื้อยกิโลเมตรล้านชาติล้านกิอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ ไปหมดแล้วนะทุกคนท่อมันก็ใหญ่อะ มันใหญ่พื้นที่อะสิ่งก่อสร้างไม่ใหญ่อะห้างผมก็ทำก็กันนะตัวห้างแบบอู้กันไป สูงๆใหญ่ๆเบิ่มๆ อยากสร้างห้างมันใหญ่ๆก็ได้ แล้วก็แบบนี้ผมอาจใช้ในการ ทำ ช่องมินิทัวร์ด้วยนะ 4บล็อกไม่ได้ มันต้องมาเลขคี่ อาชิปโอเคร้อยเลขคี่5บล็อก ถามว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยผมก็จะทำอย่างนี้เลยล่ะ อาชิปชิปชิป ตรงกลางไว้ไม่ทำอะไรเหรอ เว้นไว้ ปลุกปลา สวยงาม ก็มีย่างนะทุกคน เดี๋ยวมันจะกลายเป็น อุตสาหกรรม 100% โอเคสองจากตรงนู้นแล้วก็มาวางฝั่งนี้ ถนนก็ใหญ่สักประมาณนี้ดีละ ก็รู้สึกมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นในฝั่งนี้ก็แล้วกันนะ ก็ยาวๆไป แบบนี้ โอเคเรา โอเคเรามาทำอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าทุกคน ผมว่าคลิปยาวได้เลย อดีตการใช่แล้วผมสร้างห้างอ่ะ ก็คือ ตอนนั้นผมยังสร้างไม่เก่งมากไง ผมก็แบบไม่ได้สร้างอะไรสวยอย่างนั้น แต่ผมพอสร้างอะไรใหม่แล้วผมก็อยากทำ แบบนั้นว่าฉันรีเมคเพราะว่า ไอดี โปโปไทยแลนด์นั่นน่ะไอดีแรกผมอ่ะมันก็ใช้ไม่เข้าไม่ได้แล้วผมลืมรหัสผ่าน คือไอที่สายไอดีผมนี่ลืมทุกอันเลยเนี่ย แต่อันนี้ไม่น่าลืมละ ไม่น่าลืมมั้งใช่ไหมไม่รู้แหละไม่รู้แหละ โอ้คลิปนี้ผมมาทำตรงนี้ให้มันเสร็จขึ้นมากันนะ โอเค เส้นสีเหลืองก็แล้วกันนะ ถนนก็ใหญ่ใช้ได้แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าอันแรกอะมั้งไอ้ที่ผมสร้างอะ ผมยังย้อนอดีตข้าน อันแรกก็ใหญ่กว่าทุกคน คือแบบผมสร้างโครงสร้างเหมือนเดิมเลยทุกอย่างอะมัน ดูเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนมันเหมือนเปลี่ยนแค่เรื่องความสวยงามอะเรื่องการตกแต่ง ที่เหลือมันเดิมหมดเลยเฮ้ย ไอ้เนื้อผมขอดูก่อนว่าไอ้บล็อก แผ่นมิตรลิงโกผมปลดล็อกยัง ปลดล็อกหน่อย ถ้าระบายน้ำต้องมี เรียบร้อยเขาหมดตัว ผมหมดตัวมาหลายรอบแล้วเนี่ย ไม่มีสตังค์ในกระเป๋า สตังค์หมดสตังค์หมด อะไรของผมเนี่ย สี่บล็อก เท่าไหร่อะ3เก็บเป็น4ถูกไหมเนี่ย กลับมาสองใหม่ โอเคถูกแต่มั้ง ฝั่งนู้นมันยาวกว่านิดนึงอะ ต้องเท่ากันหน่อยเพื่อความดูง่าย เดี๋ยวผมจะลายตาตายก่อน โอเค วางท่อฝั่งนี้ด้วย ชิบ โอเคต่อไปก็วางคอนกรีตสีเทานะ ตามที่รู้กัน โอ้ผมต้อง ทุบทำไมเนี่ย ผมต้องไอ้นั่นก่อน ทางม้าลา ช่างยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน <sighs> ก็ ID นี้ก็ไม่มีคนติดตามเยอะมากก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ผมก็ กำลังสร้างแมปไปเรื่อยอยู่นะ ผมก็อยากทำแมปมันดีที่สุดอะ โอเค ตรงนี้ไม่ต้องวางก็ได้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นสีเข้ม เอาจริงผมใช้เครื่องระบบวางเลยก็ได้เนี่ย จะว่ามันเสียเวลาทำไมเนี่ยแค่นี้ก็จบแล้ว ง่ายๆ ในผมเนี่ย โอเค ก็ เอาชิปแปะแปะ แปะ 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 โอเค ผมก็วางอย่างนี้เสร็จแล้ว ไอ้ตรงนี้ผมคงไม่ต้องวางอะไรหรอก แบบเป็นที่ยูเทิร์น แต่ผมคงต้องทำโมเดลพวกป้ายจราจรพวกเนี้ย ผมจะเอามาแปะในนี้ได้นะ ก็งั้นก็ต้องทำอะ ไอ้ตรงนี้ผมจะวางกรอบเป็นคอนกรีตสีเทาเข้มก่อนดีกว่า ก่อสร้างอาชีพออกเลย โอเค แล้วก็มาสร้างนี้ด้วยอาชีพจิบจิบ ทำไมรู้สึกว่าชีวิตนี้มันช่างลำบากเหลือเกินการก่อสร้างพวกนี้เนี่ย โอเค ผมยังใส่ไม่ครบสำหรับ กรอบสีเข้มพวกนี้ โอเค แล้วผมก็ลืมเส้นสีขาวตรงนี้ได้ไงเนี่ย อาชีพตรงนี้เป็นสีเทา โอเค ต่อไปแล้วก็แค่ ใช้เครื่องมือเก็บภูมิประเทศมา ทาแปะให้หมดเลย แล้วก็เสร็จแล้ว อาชีพ บล็อก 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 ตอนนั้นต้องก๊อปปี้มานะ อาชีพแปะ ไม่ละ อาชีพ หยับ บับ โอเค ปุ๊บ แล้วเราก็สามารถ อาชีพ เรียบร้อยครับผม ง่ายๆ ไม่มีขั้นต่ำ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบอยู่เพียงแค่นี้นะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ภายในคลิปหน้าผมก็จะมาสร้างถนนต่อนะ แต่ก็ผมอาจมาสร้างโซนอื่นนะ แล้วก็หาไม่ได้เจอกันเร็วนี้ด้วยนะ ก็ผมอาจสร้างสะพานลอยหรืออะไรก็ได้นะ เพราะว่านี่คือเมืองที่ผมสร้างมันเป็นสไตล์ไทยนะ ก็ คลิปนี้ผมคงต้องจบแต่เพียงนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย วิวสวยนะเนี่ย เมืองผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ ผมต้องไปละ บ๊ายบาย งั้นผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ